สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาจากเย็บแล้วไม่ไป เย็บแล้วเหยียบอยู่กับที่นะครับ ซึ่งปัญหาหลักก็คือมาจากฟันจักร แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปแก้ปัญหากันนะครับ เรามาดูการทำงานของฟันจักรก่อนว่าฟันจักรทำงานอย่างไรนะครับ เพราะถ้าเราไม่ทำความเข้าใจกับการทำงานของฟันจักรแล้ว เราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ โดยปกตินะครับ จักรที่ทำงานปกติไม่ได้เสียนะครับ เวลาที่เราหมุนวงล้อด้านข้างครับ ฟันจักรเขาจะขยับนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับช้าๆขยับนะครับ ฟันจักรเนี้ยจะโผล่ขึ้นมาเหนือแผ่นเพลท แผ่นเพลทก็คือแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับ จะโผล่ขึ้นมาเหนือแผ่นเพลท ถ้าหากว่าฟันจักรไม่โผล่ขึ้นมาเหนือแผ่นเพลทก็จะเหยียบแล้วไม่ไปเช่นกันนะครับ ฟันจักรตัวนี้จะทำหน้าที่ตะกุยผ้านะครับ ถ้าเรามีผ้าวางอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าตีนผีทับลงไป ก็เหมือนไขควงครับ นะครับ ผ้าก็จะถูกตะกุยไปครับ ตะกุยไปเสร็จปุ๊บนะครับ ฟันจักรจะยุบลงครับ ยุบลงเสร็จ ก็จะโยกขยับอยู่ข้างล่าง ขยับจากข้างหลังมาทางข้างหน้าของจักรนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นมาอีกครั้ง ขึ้นมาแล้วก็ตะกุยผ้าไป ยุบลง โยกถอยหลัง ขึ้นมาตะกุยผ้าไปนะครับ ลูปเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าลูปไม่เป็นไปตามนี้เนี่ย ก็แสดงว่าเวลาที่เราเย็บอ่ะ มันอาจจะเหยียบผ้าไม่ไปหรือเหยียบไปแต่ไม่ปกตินะครับ มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถอยหลังขึ้น ขึ้นเพื่อตะกุยผ้า ตะกุยผ้าไป ยุบลง แล้วก็ถอยหลัง ถอยหลังขึ้น ตะกุยผ้าไป วนอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบของจักร bernette บี สามสาม นะครับ โดยส่วนใหญ่จะเกิดจากจักรที่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ไม่มีการเอาเครื่องออกมาใช้งานเป็นระยะเวลานาน อาจจะสามเดือน หกเดือน หนึ่งปี หรือสองปีอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้กลไกที่อยู่ภายในนะครับ ซึ่งเป็นบูทเดี๋ยวผมจะถอดเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้เข้าใจง่ายครับ ทำให้ฟันจักรเนี่ยมันไม่ขยับขึ้นลงนะครับ มาดูชัดๆนะครับ ฟันจักรตัวนี้ก็คือนี่ฮะ เป็นแผ่นนี้ครับ นี่คือแผ่นฟันจักรครับ ฟันจักรนี้นี้จะถูกยึดอยู่ข้างในกลไกข้างในนะครับ สังเกตดูนะครับ เขาจะลง ลงเสร็จแล้ว ถอยกลับมา กลับมาแล้วขยับขึ้นเพื่อไปตะกุยผ้า ตะกุยไปเรื่อยๆ ถึงสุดทางลงต่อวนกลับมานะครับ ซึ่งสรุปก็คือ แผ่นฟันจักรตัวนี้เขาจะขยับขึ้นลงขึ้นลงนะครับ จะขยับได้ครับ เมื่อเราเอามือดันจะขยับได้ เมื่อฟันจักรอยู่ตำแหน่งต่ำสุดนะครับ ถ้าฟันจักรอยู่ตำแหน่งต่ำสุด เราจะเห็นว่าตรงนี้จะมีระยะแกปอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อยู่ช่องระหว่างตรงนี้ประมาณ ประมาณ ห้าถึงหก มิลนะครับ ช่องระหว่างตรงนี้นะครับ ห้าถึงหก มิล ถ้าไม่ได้ตามนี้ก็น่าจะมีปัญหานะครับ พอขึ้นมาสุดแล้วระยะห่างตรงนี้จะเหลือประมาณ สอง มิลหรือ สาม มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ ลงต่ำสุดขึ้น ลงต่ำสุดขึ้นนะครับ อันนี้คือผมหมุนวงล้อด้านข้างนะครับ แต่จักรบางตัวไม่เป็นอย่างนั้นครับ จะไม่ลงจะอยู่ข้างบนนี้ตลอดเวลานะครับ โยกไป แล้วก็ถอยหลัง โยกไปแล้วก็ถอยหลังนะครับ จะไม่ลง ถ้าเป็นอย่างนี้สังเกตดูฟันจักรข้างบนนะครับ ฟันจักรจะไม่ยุบนะครับ แต่จะโยกไปโยกมาเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนี้ครับ จะไม่ยุบ ถ้าเป็นอย่างนี้จะตะกุยผ้าไม่ไปนะครับ หรือไม่ก็ยุบตลอด ยุบตลอดแต่ไม่ขึ้นนะครับ ก็ก็เคยเจอเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะแกะเครื่องดู จะอธิบายว่ากลไกส่วนนั้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นได้ทำไมมันถึงมีปัญหาเวลาที่ไม่ได้ใช้เครื่องเป็นระยะเวลานานนะครับ รวมถึงไปรวมไปถึงวิธีแก้นะครับ โดยปกติแล้วจักรที่ดีนะครับ ตรงนี้จะสามารถขยับได้ครับ จะเป็นตัวคันโยกลดฟันจักรนะครับ ทางด้านซ้ายมือเราจะเป็นฟันจักรขึ้น ทางด้านขวามือจะเป็นฟันจักรลงนะครับ ถ้าเราดันเหล็กตัวนี้ดันลงนะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางขวา จะเป็นการลดฟันจักรเห็นไหมครับ ฟันจักรก็จะถูกลดตลอดเวลา ก็จะหมุนไม่ไป จักรก็จะวิ่ง อ่า จักรจะไม่วิ่งนะครับ เมื่อเราเย็บจักรจะไม่วิ่งครับ เพราะว่าฟันจักรไม่ขึ้นมาครับ ตรงนี้มันจะเป็นการลดฟันจักรเพื่อให้เราทำการเย็บ free motion หรือว่าเย็บเม็ดกระดุมนะครับ แต่ถ้าจักรที่มีปัญหาเนี่ย ตรงเนี้ยจะไม่สามารถขยับซ้ายขวาได้ครับ จะแข็งแน่น บางทีก็ถึงกันโยกไม่ลงด้วยซ้ำไปนะครับ จักรที่ดีจะต้องโยกซ้ายขวาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัญหาตรงจุดนั้นมันเป็นยังไงครับ ครับ เมื่อแกะมาแล้วก็จะเป็นโครงแบบนี้นะครับ จุดที่เราจะไปดูก็คือจุดนี้ครับ นี่นะครับ ชุดลดฟันจักรครับ ชุดที่มีปัญหาคือชุดนี้นะครับ ก็คือชุดนี้ครับ เพื่อให้สะดวกต่อการดูเราจะแกะตัวฮุกออกก่อนครับ อันนี้เราเรียกว่าฮุกนะครับ แกะออกก่อนจะได้ดูโล่งๆนะครับ แล้วก็ผลักตัวนี้ไปทางด้านซ้ายจะได้ดูง่ายๆ เวลาที่เราหมุนวงล้อนะครับ เห็นไหมฮะฟันจักรจะขยับขึ้นลง ฟันจักรขยับขึ้นลงได้ยังไง เนื่องจากว่ากระเดื่องตรงนี้เข้าไปดันนะครับ จริงๆแล้วฟันจักรไม่ได้ขยับไปขยับมานะครับ แต่เป็นตัวกระเดื่องตรงนี้ครับที่ไปดันกระเดื่องกลมๆตัวนี้ครับ เข้าไปดัน กระเดื่องตัวนี้ก็ จะถูกส่งมาจากก้านนี้ฮะ ก้านฝั่งนี้ ซึ่งจะมีตัวแคมนะครับ ตัวลูกเบี้ยวตัวนี้ครับ ตัวแคมนะฮะ จะคอยดันก้าน นะฮะ เมื่อเพลาเมื่อเพลากลางตัวนี้หมุนนะครับ เมื่อเพลากลางหมุน เพลากลางตัวนี้นะครับ จะมาหมุนแคม แคมตัวนี้ก็จะมาดัน ดันชุด ชุดยกฟันจักรตัวนี้ครับ ดันทั้งชุดมาเลย ให้มาดันฟันจักรขึ้นลงนะครับ แล้วก็จะมีกลไกโยกฟันอีกตัวหนึ่ง คอยขยับฟันเดินหน้าถอยหลังนะครับ ทำงานสัมพันธ์กันร่วมกับแคม ทีนี้ปัญหาที่พบบ่อยๆก็คือว่า ตัวกลไกตัวนี้ครับไม่ขยับ ไม่สามารถขยับขึ้นลงได้ครับ ค้างตลอด ค้างตลอดเวลาอย่างนี้ ครับ ฟันจักรก็จะไม่หมุนวนเป็นลูปดังที่ได้อธิบายไปในตอนแรกนะครับ ปัญหาก็คือครับ ตัวนี้จะเป็นก้าน ลดฟันจักรนะครับ เวลาที่เราลดฟันจักร ดันมาทางด้านขวามือ เห็นไหมฮะ ชุดนี้เขาจะขยับตาม ชุดนี้จะขยับตามนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้ครับที่จะทำหน้าที่ลดฟันจักรและขยับฟันจักรขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เนี่ยครับ เขาจะสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ ดูที่ฟันจักรนะครับ จะอยู่เฉยๆนะครับ เห็นไหมครับ ฟันจักรจะไม่ขยับขึ้นลง เนื่องจากว่าตัวนี้ไม่ได้ไปกดตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้คืออธิบายการทำงานนะครับ ว่าฟันจักรนี้ขยับขึ้นลงได้อย่างไรนะครับ ซึ่งก็คือตัวก้านก้านโยกฟันจักรตัวนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆก็คือว่า ตัวเพลาตรงนี้ครับ เขาใส่จระบีมาครับ เห็นคราบขาวๆนี่ครับเป็นคราบจระบีนะครับ นะครับ เมื่อเราไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลานานๆอ่ะ มันไม่มีการขยับเขยื้อนทำให้จระบีเนี้ยมันหนืด หนืดแล้วมันแข็งติดครับแข็งติดเข้ากับไอ้ตัวตัวปลอกที่จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ นะครับ นี่ครับปลอกที่จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ แข็งติด ทำให้ขยับไม่ได้ ทำให้กลไกเนี้ยไม่สามารถที่จะขยับขึ้นลงได้นะครับ วิธีก็คือเราจะต้องทำไงก็ได้ ให้กลไกตัวนี้ขยับขึ้นลงได้ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ขยับซ้ายขวาได้ ถ้าขยับขึ้นลงไม่ได้หรือขยับซ้ายขวาไม่ได้ฟันจักรก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ แล้วทำยังไงดีเวลามันติด เราไม่สามารถแกะเครื่องออกมาอย่างนี้ได้ด้วยครับ มีวิธีเดียวนะครับต้องใช้ น้ำมันหล่อลื่น หรือโซแนกฉีดเข้าไปครับ ครับเราต้องตะแคงจักรขึ้นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วใช้ น้ำยาโซแนกนะครับ กระป๋องสีส้มนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับตรงบริเวณกลไก ตรงปลอกนะครับที่ได้อธิบายไปในเมื่อสักครู่นะครับ ฉีดเสร็จแล้วพยายามดันนะครับ ดันเหล็กตัวนี้ให้ได้ครับ เสร็จแล้วก็ใช้มือขยับครับ ใช้มือพยายามขยับขยับฟันจักร ในจุดนี้ครับ ตัว ตัวเข็มเนี่ยจะต้องอยู่ตำแหน่งลงด้วยนะครับ เข็มอยู่ตำแหน่งลงด้วย เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ เนี่ยครับหมุนให้ตำแหน่งเข็มลงนะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่เข็มลงเนี่ย ดูดีๆนะครับ ตำแหน่งที่ เข็มวิ่งขึ้นนะครับ ตัวแคมก็จะดันให้ ฟันจักรขึ้นเช่นกันนะครับเนี่ยฮะ เข็มขึ้นฟันจักรขึ้นนะครับ เข็มลง ฟันจักรลงตามครับ เข็มขึ้นฟันจักรขึ้นดูที่แคมนะฮะดูที่แคม ถ้าตำแหน่งที่เข็มขึ้นเนี่ย เราจะไม่สามารถดันเหล็กตัวนี้ลงมาได้นะ เพราะว่าจะติดแคมครับ เราจะต้องทำในตอนที่ตำแหน่งเข็มลงมาเท่านั้น ในจังหวะที่ ตัวแคม ไม่ดันตัวก้าน ดันฟันจักร นะฮะ นี่ครับแคมจะไม่ดัน ถ้าเข็มขึ้น แคมจะดันฟันจักรเราจะไม่สามารถขยับก้านได้ครับ เข็มลงนะครับ ต้องใช้จังหวะนี้เท่านั้นนะครับเราจึงจะทำการโยกตัวก้านดันฟันจักรตัวนี้ได้นะครับ เมื่อเราฉีดสเปรย์เข้าไปแล้วเราก็โยกโยกครับ โยกให้ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่าถ้าเราไม่แกะเครื่องเราจะทำแบบนี้ได้ยังไงครับ หลังจากที่อธิบายเรื่องการทำงานของกลไกเสร็จแล้วนะครับ มาดูเครื่องประกอบเสร็จนะครับ เราจะต้องทำการถอดแผ่นเพลทออกก่อนโดยใช้ไขควงแบนนะครับถอดแผ่นเพลทออก จึงจะสามารถพอมองเห็นได้บ้างครับ ถอดฮุกออกครับ จำเป็นต้องตะแคงจักรแบบนี้นะครับจึงจะสามารถมองเห็นและก็สามารถหยอดน้ำมันได้ง่ายครับ พอตะแคงแล้วก็ซูมเข้ามานะครับก็จะเห็นชิ้นส่วน ที่พูดถึงกันเมื่อสักครู่นะครับก็คือแกนตรงนี้นะครับข้างในนะครับ ที่จะเป็นก้านเหล็กเอาไว้สำหรับล็อกฟันจักรนะครับ คือบูทตรงนั้นแหละครับที่ติดครับ ให้ฉีดสเปรย์โซแนกเข้าไปครับ ตรงแกนนะครับ ในท่าตะแคงตั้งแบบนี้ครับ ฉีดเข้าไปให้เปียกๆนะครับ เสร็จแล้วก็โยกครับ โยกก้าน หมุนวงล้อให้ ให้ ให้เข็มลงครับหมุนวงล้อให้เข็มลง อยู่ตำแหน่งเข็มลงครับ พอหมุนวงล้ออยู่ตำแหน่งเข็มลงเสร็จแล้ว ตัวฟันจักรจะอยู่ในตำแหน่งตกนะครับ ถ้าฟันจักรไม่ตกถ้าฟันจักรอยู่ข้างบน ถ้าฟันจักรอยู่ข้างบนแบบนี้ ในขณะที่เข็มลงแล้วแต่ฟันจักรไม่ยอมตกนะครับ ฟันจักรตกไม่ตกสังเกตง่ายๆ สังเกตดูตรงบริเวณนี้ครับ เขาจะชิดถ้าฟันจักรตกเนี่ยตรงนี้จะมีความห่างอยู่ประมาณ ประมาณ หกเจ็ด มิลนะครับระหว่างระหว่างเพดานตรงนี้ กับขอบตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ถ้าฟันจักรไม่ตกแบบนี้ ทั้งๆที่เข็มลงแล้วนะครับ ให้หาไขควงเนี่ยมางัดได้เลยครับ หาไขควงมางัด งัดตรงบริเวณนี้นะครับงัดเบาๆนะครับไม่ต้องงัดแรง งัดตรงบริเวณนี้ค่อยๆงัดค่อยๆงัดออกทีละน้อยทีละน้อยครับ มันจะฝืดฝืดเนื่องจากว่าจระบีแข็งนั่นแหละครับ พอตกพอตกลงเสร็จแล้ว ให้ดันขึ้นครับ ดันไปดันมา ถ้ายังดันไม่ได้ก็ฉีดน้ำมันเพิ่มเข้าไปครับ ถ้าดันไม่ได้ก็ฉีดโซแนกเพิ่มเข้าไป แล้วก็พยายามดัน คือ เวลาที่ตำแหน่งเข็มลงฟันจักรจะตก เราจะต้องโยกขึ้นโยกลงได้อย่างนี้ครับ เนี่ยครับหรือไม่จะดันตรงนี้ก็ได้ครับ เราจะต้องโยกได้ พอโยกได้เสร็จแล้ว ทดลองนะครับ ลดฟันจักรลง อาจจะฝืดๆหน่อยนึงนะครับ ถ้าหากว่าบูทตรงนี้มันติดติดอ่าจระบีฝืดนะครับ มันจะดันไม่ค่อยมาจะติดติดนิดนึงพยายามดันครับ พยายามดันไปดันมา จากช้านะครับ เพราะว่าจะฝืดเนาะฝืดมันก็จะดันได้ช้าครับ ช้าแล้วก็เราก็พยายามดัน เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ ดันไปดันมาเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งลื่นในที่สุด จนกระทั่งลื่นในที่สุดนะครับ แล้วก็ทดลอง หมุนพูเล่ดูว่าเขาขยับขึ้นลงหรือเปล่านะครับ หมุนวงล้อด้านข้าง หมุนไปหมุนมา เพื่อทดสอบ นะครับฟันจักรจะต้องขยับขึ้นลงได้ นะครับ ถ้าทดสอบแล้วฟันจักรขยับขึ้นลงได้แล้วก็โยกโยกหน้าโยกหลังอย่างนี้ได้ ก็แสดงว่าจักรใช้งานได้ปกติ ทดลองลดฟันจักร จะต้องไม่ขึ้นนะครับ จะต้องตกตลอดเวลา ทดลองเอาฟันจักรกลับมาอยู่ในระดับปกติ ฟันจักรก็จะขึ้นวนเป็นลูปตามที่ได้อธิบายในครั้งแรกของวิดีโอนะครับ ครับ ถ้าใช้ได้ตามนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ทดลองประกอบแล้วก็ทดลองเย็บดูครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ